ลูกค้าของกรทองของเราต้องแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกก็เป็นลูกค้าขายส่ง แล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็เป็นลูกค้าขายปลีกนะคะ ในส่วนของลูกค้าขายส่งลูกค้ารายใหญ่ของกรทองเลยก็คือกลุ่มลูกค้า Modern Trade ห้างทุกห้าง ห้างค้าปลีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท็อป บิ๊กซี โลตัส เซ็นทรัลฟู้ดแลนด์นะคะเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ ฟู้ดแลนด์ คาฟู แล้วก็อีกหลายๆห้างที่มีชื่อเสียงนะคะ รวมไปถึงลูกค้าขายส่งที่เป็นลักษณะของร้านของฝากของที่ระลึกทั่วประเทศ นอกจากนี้ลูกค้าขายส่งอีกกลุ่มหนึ่งของเราก็คือลูกค้าส่งออก ซึ่งปัจจุบันของกรทองเราจะทำธุรกิจผ่าน trader นะคะ กลุ่มประเทศที่เราส่งออกอยู่ปัจจุบันก็จะมีประเทศจีน ไต้หวัน คูเวต มาเลเซีย แล้วก็สิงคโปร์ค่ะ สำหรับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือลูกค้า ขายปลีก กลุ่มลูกค้าขายปลีกของกรทองก็จะเป็นเน้นหนักอยู่ที่กลุ่มลูกค้าคนไทยที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต รวมไปถึงชาวจังหวัดภูเก็ต คนที่ผ่านไปผ่านมาซื้อของฝากของที่ระลึกนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีบริเวณหน้าร้าน ซึ่งก็คือร้านกรทอง อยู่ใกล้อนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรี เป็นทำเลที่ค่อนข้างที่จะเหมาะต่อการรองรับลูกค้า เพราะว่าอยู่ในเส้นทางที่จะต้องเดินทางไปสนามบิน หรือกลับออกจากจังหวัดภูเก็ตนะคะ เราก็มีลูกค้าใหญ่ๆอยู่ 2 กลุ่มหลักด้วยกันนะคะ ค่ะ ถ้าพูดถึงกรทองนะคะ ลูกค้าก็น่าจะนึกถึงน้ำพริกกุ้งเสียบ ขนมเต้าซ้อ แล้วก็แกงไตปลา 3 สินค้านี้นะคะ เปรียบเสมือนเป็น brand ambassador หรือเป็นโลโก้ของกรทองเลยทีเดียว โดยเฉพาะแกงไตปลาแห้ง เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้าทั่วประเทศ ปัจจุบันนี้ยังเราได้รับการตอบรับอย่างดี วัดได้จากกลุ่มลูกค้าในกลุ่ม Modern Trade นะคะ ผลิตภัณฑ์ตรากรทองไม่เคยหลุดจากสินค้า 1 ใน 5 ของสินค้าในหมวดที่เราส่งเข้าจำหน่ายเลยนะคะ แล้วก็แกงไตปลาแห้งถือว่าเป็นอันดับหนึ่งครองใจของลูกค้ามาโดยตลอด ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วแกงไตปลาของที่อื่นๆเนี่ยที่ลูกค้าบางคนติชมมาก็คือว่าจะมีกลิ่นเหม็นของคาวของพุงปลาทำให้คนที่ไม่ใช่คนภาคใต้ก็จะไม่คุ้นเคยกับรสชาติ และพอลองชิมแล้วก็รู้สึกไม่ชอบ แต่แกงไตปลาของกรทองเรามีเคล็ดลับค่ะ มีเคล็ดลับความอร่อยตรงที่เรามีสมุนไพร ซึ่งเป็นภูมิปัญญาจากคนไทยเชื้อสายจีนฮกเกี้ยนนะคะ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของทางบริษัทของเรานะคะ พอเรานำสมุนไพรตรงนี้ใส่ลงไปในแกงไตปลา จะมีคุณสมบัติช่วยดับกลิ่นคาวของไตปลา ตรงนี้เลยกลายเป็นจุดเด่นของเราที่แตกต่างจากคนอื่นค่ะ ค่ะการทำการตลาดของเราอะนะคะ เราก็ต้องแบ่งตามลักษณะของลูกค้า คือเรามีการทำการตลาดในแง่ของลูกค้าขายส่ง แล้วก็ในแง่ของลูกค้าขายปลีกนะคะ ซึ่งจะค่อนข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ในส่วนของลูกค้าขายส่ง เราก็มีการทำการตลาดยกตัวอย่างเช่นว่า เรามีการจัดโปรโมชั่น กระตุ้นยอดขายร่วมกันกับ Modern Trade ทั้งหลายนะคะ มีการสร้างสัมพันธ์ connection ที่ดี มีการนำสินค้าใหม่ๆ เข้าไปนำเสนอ เพื่อสร้างมูลค่าแล้วก็ผลักดันสินค้าของเราให้ขึ้นชาร์ตหรือขึ้นติดอันดับของห้างนะคะนี่ก็เป็นยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วก็ในส่วนของลูกค้าขายปลีก ซึ่งก็ได้แก่ลูกค้านักท่องเที่ยว เราก็มีการตลาดในกลุ่มของการที่จะต้องไปติดต่อ วาง contact กับบริษัททัวร์ทั้งบริษัททัวร์ที่เป็นของคนไทยหรือว่าเป็นของต่างชาติ แต่ของกรทองถ้าเป็นต่างชาติเราจะเป็นกลุ่มของเอเชีย ซึ่งเราจะไม่ได้เน้นมากนัก เราจะเน้นในที่กลุ่มคนไทย เนื่องจากว่าสินค้าที่เราขายในร้าน เราจะขายเป็นราคาของคนพื้นถิ่น ไม่ได้มีการบวกราคา mark up แต่อย่างใด เรียกได้ว่าไปเดินตลาดสด เจอสินค้ากรทองราคาไหน มาถึงที่ร้านที่เรารับลูกค้าขายปลีก บริษัททัวร์เราก็ขายราคาเดียวกัน แล้วเราก็จะเน้นในเรื่องของการบริการ เน้นในเรื่องของการขายเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของชาวภูเก็ตค่ะ ตรงนี้จะเป็นเทคนิคแล้วก็เป็นกลยุทธ์การตลาดของเราที่เรานำมาใช้เมื่อประมาณปลายปี 2553 เป็นต้นมานะคะ ด้วยการที่เราปรับปรุงศูนย์ OTOP กรทองของเราเป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และอุทยานเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวภูเก็ตค่ะ เรียกได้ว่าถ้าคุณมาซื้อของของกรทองแล้ว คุณจะไม่ใช่อิ่มเฉพาะท้องอย่างเดียว แต่คุณจะอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจได้ความรู้ความสนุกกลับบ้าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของเราค่ะ ค่ะในส่วนของการสร้างแบรนด์นะคะกรทองเราจะเน้นในเรื่องของ CSR และ CRM เป็นอย่างมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง CSR นะคะกรทองเราจะมีการทำกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการช่วยเหลือสังคมนะคะ แล้วก็เป็นการทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ตั้งแต่เปิดกิจการมาจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็เป็นการทำจากใจจริงด้วย เพราะว่าหลายๆ กิจกรรมเราทำแล้วก็เป็นการทำกิจกรรม CSR แบบปิดทองหลังพระซะด้วยซ้ำนะคะ นอกจากนี้เราก็จะมีกิจกรรมในส่วนของ CRM ให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วม อย่างเช่น กิจกรรมวันเกิดนะคะ กิจกรรมปาร์ตี้ของลูกค้า แล้วก็กิจกรรมบัตรส่วนลดต่างๆนะคะ รวมไปถึงการมีส่วนร่วมในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสังคมออนไลน์ หรือการใช้ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นช่องทางการตลาดที่จะใช้ในการประชาสัมพันธ์ และเข้าถึงลูกค้าได้อย่างง่าย แล้วก็ประหยัดที่สุด เพราะฉะนั้นในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กรวมถึงเว็บไซต์เองเนี่ยกรทองเราก็ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้อย่างเต็มที่ในการเผยแพร่ทั้งที่มาที่ไปของบริษัท สินค้า โปรโมชั่น แล้วก็กิจกรรมสังคมที่เราทำทั้งหมดค่ะ